นะเหยื่อที่ใช้เป็นเหยื่อบ่อนะครับนะก็ถุงละ150นะครับ อันนี้เขาก็บอกว่าเป็นสูตรของบ่อนะครับ เอามาลองนะ ต่อไปก็จะเป็น นี่เพจหัวเชื้อนะครับลูกเจียวนะมาลุ้นกันว่าปลาบึกจะกินหรือเปล่านะครับแล้วก็ผงแซบนะครับนะเดี๋ยวจะใส่ผงแซบไปซองหนึ่งแล้วก็หัวเชื้อสักฝาเดียวพอนะ อันนี้เดี๋ยวจะแบ่งใส่ไปก่อนครับประมาณหน่อยนึงนะครับ เราลองไปสักแค่นี้ก่อนนะครับประมาณนี้ เลย เชื้อนะครับ1ฝานะครับ1ฝานะครับ ใส่ไปเลย ตามด้วยผงแซบนะครับ ผงแซบเราจะใช้แค่นิดหน่อยนะครับ นี่นะ ประมาณนี้นะครับ พอ นี่ครับตัวเกี่ยวนะผมใช้เป็นขนมปังนะครับ ขนมปังก็จะเกี่ยวมานี้ผมจะใช้ขอบมันนะ จิกออกนี้นะครับ ก็จะ เกี่ยว ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ นะ นี่ครับ อันนี้นะครับ จากนั้น เดี๋ยวผมเชื้อไปครับ พอประมาณนี้ ถือว่าปั้นตะกร้อเลยนะครับ ก็จะนุ่มๆหนึบๆนะครับผมน่าจะพอดีเลยนะเนี่ยนะครับสำหรับ ขนมปังสูตรพิเศษทางบ่อนะครับ ผมก็จะบีบให้แน่นประมาณนึงนะครับเนี่ยตรงนี้ ใส่ไม่เยอะนะแล้วก็อีกชั้นหนึ่ง ชั้นนอกเนี่ยจะเอาแค่พอประมาณ นุ่มๆครับ กะว่าตีไปไม่ให้แตกก็แค่นั้นนะครับผม ประมาณนี้ครับ ลุ้นกันครับผม